สภาพจิตใจสภาพร่างกายตอนนี้นะครับ ได้แชมป์ไทยลีกกลับมาด้วย แล้วมันส่งผลอะไรกับการเข้าแคมป์ทีมชาติครั้งนี้บ้าง
ก็ดีใจครับที่ได้แชมป์แล้วก็ ก็ทำให้มีความมุ่งมั่นมากขึ้นครับ
อืม ตอนนี้ทุกคนดูจะตั้งความหวังไว้ที่เอกนิษฐ์เพิ่มอีกคนหนึ่งกลายเป็นตัวความหวังของทีมชาติไทยอีกคนหนึ่งมันความกดดันมากกับเรามากแค่ไหนครับ
ก็ถือว่ามันก็มีความกดดันครับ แต่ว่าผมก็พยายาม เรียนรู้จากรุ่นพี่แล้วก็จากโค้ชครับว่ามาพัฒนาตัวเอง
บุ๊คครับ เอเย่นชาวญี่ปุ่นที่พาพี่เจที่พาพี่อุ้มไปเล่นที่เจลีกเนี่ยบอกกับพี่ว่าเขากำลังติดตามบุ๊กอย่างมากเลยโอเคพี่ฮั่นเขาอาจจะยังไม่ปล่อยตอนนี้บุ๊กคิดว่าต้องใช้เวลาพัฒนาตัวเองอีกกี่ปีหรือว่าได้คุยกับพี่มุ้ยกับพี่เจพี่อุ้มไหมว่าการเล่นเจลีกมันยากขนาดไหน
ก็ยังไม่ได้คุยครับ แต่ว่าผมก็ต้อง ผมว่าผมยังต้องพัฒนาอีกเยอะ
ในส่วนไหนบ้างที่บุ๊กมองว่าน่าจะต้องพัฒนา
ก็ การสื่อสารแล้วก็การเคลื่อนที่
การเจอมาเลครั้งนี้กับการเจอเวียดนามครั้งนี้ครับบุ๊กมองไปที่กี่แต้มหรือว่ามองไงดีครับบุ๊ก
ก็ผมว่ามองแมตช์ต่อแมตช์ครับ แล้วก็พยายามจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด
อ่าถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตเราตั้งเป้าไว้ว่าอีกสักกี่ปีเราถึงจะอยากไปเล่นแบบพี่เจพี่มุ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากไปเล่นครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่ายัง ยังไม่ถึง
กลับบ้านไปเติมกำลังใจจากพ่อแม่มาเป็นไงบ้างครับเข้าแคมป์อีกครั้งหนึ่ง
ก็มี ก็ได้กำลังใจจากพ่อแม่มาครับ ก็มีกำลังใจเยอะครับ
หลายคนมองว่าบุ๊กยังเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหมครับตอนนี้
ต ตอนนี้แม่ปิดแล้วครับ
ปิดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ทำไมถึงผิด